สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราพี่น้องไทยอยู่กันที่ภัตตาคารที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ เพื่อนๆทุกคนลองทายดูสิครับว่า พวกเราเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน ใช่แล้วครับ เราอยู่กันที่ภัตตาคาร
ตูลู มีแฟนคลับถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าพวกเราหายไปไหนกัน ไม่ได้แสดงละครกันแล้วหรอ เดี๋ยวให้พี่ฟูมาตอบคำถามนี้นะคะ ว่าเราหายไปไหนกันมาค่ะ
จริงๆ แล้วพวกเราไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ พวกเราเนี่ยก็ยังทำงานกันเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากทำงานเบื้องหน้าไปอยู่เบื้องหลัง เพื่อที่ให้น้องๆนักแสดงใหม่ๆเนี่ยได้มีโอกาสแสดงความสามารถกันให้มากขึ้นครับ วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษมากๆ ที่พวกเราเนี่ยมารวมกันที่ภัตตาคารตูรูเพื่อที่จะมาเลี้ยงสังสรรค์กันครับ
เอ๊ะทำไมต้องมาเลี้ยงสังสรรค์กันที่ภัตตาคารตูลู่ด้วยคะพี่ฟู่
ก็เพราะว่ามีแฟนคลับของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เข้าใจว่าภัตตาคารตูรูแห่งนี้เป็นของพวกเราพี่น้องไทย จริงๆแล้ว ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกงี้เลยนะครับว่าเจ้าของภัตตาคารตูรูนั้นเป็นคนที่ใจดีมากๆ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่เนี่ยให้พวกเราได้มาถ่ายทำที่นี่มาโดยตลอดครับ ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าภัตตาคารอาหารตูรูนั้นเป็นภัตตาคารอาหารจีน อาหารไทย และอาหารเหนือที่หรูหราเป็นอันดับต้นๆของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ
โอ้ร้านอาหารหรูหราแบบนี้ราคาอาหารต้องแพงแน่ๆเลยใช่ไหมคะพี่ฟู่
ต้องบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเป็นราคาที่จับต้องได้ ราคาร้านอาหารในภัตตาคารตูรูนะครับถูกกว่าในร้านคาเฟ่บางร้านด้วยซ้ำไป เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการมาจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ พาครอบครัว พาเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดมาทานข้าวที่นี่ แล้วอยากได้บรรยากาศที่หรูๆที่นี่นะครับมีห้อง VIP หลายขนาด ตั้งแต่ไซส์เล็ก ขนาดที่รองรับลูกค้าตั้งแต่ 8-15 ท่าน ไซส์กลางนะครับตั้งแต่ 15-30 ท่าน แล้วก็ไซส์ใหญ่ที่สามารถรองรับลูกค้าถึง 30 ท่านขึ้นไปนะครับ
แล้วเห็นว่าที่นี่เขามีจัดงานแต่งด้วยใช่ไหมคะพี่ฟู่
ถูกต้องแล้วครับ นอกจากพาครอบครัวมาทานข้าว พาเพื่อนมาเลี้ยงสังสรรค์ที่นี่นะครับ สามารถจัดงานแต่งแล้วก็งานสัมมนาที่สามารถรองรับลูกค้าได้ถึงหลายร้อยคนเลยนะครับ
แล้วภัตตาคารตูลู่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่ฟู่เผื่อแฟนๆสนใจอยากมาทานอาหารที่นี่ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าภัตตาคารอาหารตูรูนั้นตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ เดินทางสะดวกสบายมากครับ วันนี้นะครับที่พวกเรามาที่ภัตตาคารตูรูเพราะว่าภัตตาคารตูรูเนี่ยเขามีเมนูใหม่แล้วก็มีเมนูพิเศษนะครับ จะมีเมนูใหม่หรือพิเศษยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวตามมาเลยครับ
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภัตตาคารตูลู่เนี่ยได้รับมาตรฐานอะไรมาบ้างนะครับ ต้องบอกว่านับไม่ถ้วนดีกว่านะ มันเยอะมากนะครับ อาหารอร่อยสะอาดปลอดภัยเพื่อสุขภาพ สวัสดีครับพี่แหม่มคร
สวัสัดีค่ะ
บ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของตูลู่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ พี่แหม่มครับ พวกเราทีมงานพี่น้องไทยต้องขอขอบคุณพี่แหม่มอย่างสุดซึ้งนะครับ ที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้มาถ่ายทำตลอดมา แล้วก็หวังว่าพี่แหม่มยังคงสนับสนุนพวกเราตลอดไปนะครับ
ค่ะเชิญค่ะได้แน่นอนค่ะ
ขออนุญาตพี่แหม่มแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ คงจะไม่รู้ชื่อจริงกันเรียกกันแหม่มแหม่มก็ขวัญเรือนนิ่มเนตรค่ะมาปักหลักตรงนี้ภัตตาคารตูลู่ปีนี้เข้าปีที่7แล้วก็คิดว่าสถานที่นี้อยากให้เป็นสถานที่จุดรวม meeting point สำหรับครอบครัวแล้วก็เพื่อนพ้องหรืองานต่างๆเป็นสถานที่รับแขกบ้านแขกเมืองของเราของจังหวัดเชียงใหม่ได้ แล้วก็หวังว่าสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่แห่งความสุขของทุกคนทูโหลคือสถานที่ที่มาของ Double Happiness ของความอยู่ร่วมกันแชร์ด้วยกันแชร์ความรู้สึกแชร์ความสุขให้ทุกคนเกิดความสุขจากตรงนี้และมีความสุขต่อไปนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องไทยนะคะทำให้ทุกคนรู้จักภัตตาคารตูลู่มากขึ้นนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนสนใจเพิ่มขึ้นที่จะมาสถานที่นี้เป็นจุดนัดพบแล้วก็มาชิมอาหารอร่อยในราคาที่แตะต้องได้ในสถานที่หรูสามารถพาครอบครัวมาได้เลยอย่ากลัวสถานที่หรูเขาบอกว่าสถานที่หลักล้านอาหารหลักร้อยภัตตาคารตูลู่ค่ะ
ครับผม
คือวันนี้เราก็อยากจะเปิดตัวเมนูใหม่ของเราเป็นเมนูใหม่ที่เรารอคอยมานานเนื่องจากหลังโควิดเราได้ทำเมนูกระทัดรัดขึ้นแล้วเมนูตัวจริงก็จะกลับมาเปิดตัวทุกคนที่ชอบทานอาหารจีนอาหารอร่อยอาหารปลอดภัยอาหารที่มีคุณภาพต้องรีบมาเร็วๆเลยค่ะ
ครับผม ก็ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับที่เป็นแฟนคลับพี่น้องไทยขอการันตีนะครับจากพวกเราทีมงานพี่น้องไทยว่าที่นี่อาหารอร่อยแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูพิเศษกันเลยเนาะพี่แหม่มเนาะครับผมครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
สำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องไซส์เล็กที่รองรับลูกค้าตั้งแต่8 ถึง 12 ท่านนะฮะราคาค่าห้องนะครับ500 บาทจะได้ห้องแบบนี้เลย จะต้อนรับแขกของตัวเองหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรดูที่จำนวนของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่มันไซส์ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องไซส์ขนาดกลางนะครับที่สามารถรองรับลูกค้าได้ถึง 15-30 คนนะครับ นี่เลยนะครับ โต๊ะที่สามารถนั่งได้ถึง 30 ท่านที่เดียวในภาคเหนือ หรือว่าดีไม่ดีอาจจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
อันนี้ขอแนะนำเป็นเมนูแรกนะคะ เป็นอินทนนท์ทาวเวอร์ค่ะ จะประกอบด้วยชั้นบนสุดจะเป็นเห็ดรวมทอดพริกเกลือค่ะ ชั้นที่ 2 จะเป็นออเดิร์ฟเย็น จะได้ทั้งไก่แช่เหล้ากับยำแมงกะพรุน ส่วนชั้นที่ 3 นะคะ จะเป็นออเดิร์ฟร้อนค่ะ จะเป็นปอเปี๊ยะไส้ไก่ แล้วก็เป็นหอยจ้อและตามด้วยไก่ป๊อปค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูใหม่ค่ะ เมนูแนะนำเหมือนกัน จะเป็นขนมผักกาดค่ะ ตอนนี้จะเอาขนมผักกาดนะคะ มาผัดค่ะลูกค้า ขอแนะนำตามด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสี่ยวหลงเปาค่ะ ลูกค้า เป็นเมนูที่กลับมาขายที่ร้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เสี่ยวหลงเปานะครับทุกคนนะ
ใช่
มาต่อเลยครับน้องครับอะไรพี่จะได้สักที
ตัวนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูแดงค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่ดูพิเศษมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเมนูแนะนำเป็นเมนูขายดีของร้านเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นเมนูใหม่นะคะ เป็นน้องใหม่เพิ่งเปิดตัวค่ะ
โอ
น่ากินมากเลยอ่ะ
้ โดนพวกเราเปิดตัวซะละ
อ่ะ
ตอนนี้จะเป็นฮะเก๋าทับทิมค่ะ สีของเขาจะทำมาจากบีทรูทค่ะลูกค้า
อ๋อบีทรูทโอเค
ใช่ค่ะ
ข้างบนนี่คือ
จะเป็นไข่คาเวียร์ค่ะ
นี่ไง
ตอนนี้จะเป็นหน่อไม้ทะเลค่ะ เป็นเกี๊ยวหน่อไม้ทะเล สินค้าใหม่เปิดตัวของเดือนมิถุนาเหมือนกันค่ะลูกค้า ตอนนี้เป็นเมนูดังค่ะ กลับมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะของกลางปี ตอนนี้จะเป็นขนมจีบกุ้งค่ะ
ครับ
ค่ะ ลูกค้าเรียกร้องมานานแล้วค่ะ ตอนนี้เขาเลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เนี่ยเราวันนี้เป็นวันพิเศษมากๆเลยนะครับที่พวกเราจะได้
และตัวนี้นะคะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งค่ะ ขายดีมากเป็นฮะเก๋ากุ้งค่ะ
อืมน่ากินมากเลย
เกาเกา
ค่ะ
โอเค อันนี้คือเซตแรกเท่านั้นนะครับเซตแรก
มีกี่เซตอะ
ลองท้องกันเบาๆ มีทั้งหมด 4
มีกี่เซตวันนี้มีกี่เซตสี่เซต
สี่จ้ะ
วันนี้กินสี่เซต
ตัวนี้นะคะเป็นตัวแนะนำค่ะ จะเป็นเกี๊ยวคาเวียร์ค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่าการจีบตัวเกี๊ยวแล้วก็จะมีตัวไข่คาเวียร์อยู่ข้างบนค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็น new menu ค่ะ เป็นเมนูแนะนำแล้วก็เป็นเมนูใหม่ค่ะ น้องใหม่เลย
ตอนนี้เมนูเซตแรกของเราเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรา จัดกันเลย <laughs> เฮ้ยพี่การ
ตากล้องเรานี่คือน้ำลายไหลแล้วนะคะ
เอาไงดีเอาไงดี
ตากล้องเราพูด
โอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวเซตแรกเราจัดก่อนเลยเนาะ
เดี๋ยวเราชิมกันก่อนนะเนี่ย
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับเกี๊ยวคาเวียร์นะครับทุกคน
อร่อยไหมคะ เป็นไงคะ
ดูสีหน้าเอาครับ ผมชอบเสี่ยวหลงเปานะครับ ลองดูครับเสี่ยวหลงเปา
สุดยอดครับ ไม่ต้องน้ำจิ้มอร่อยมาก
ฮักเก๋ากุ้งค่ะฮักเก๋านะคะ
เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ
สุดยอดบักกล้วยเต้น
อร่อยมาก
นี่นะครับฮักเก๋าทับทิมนะครับผม สีสันน่ากินมาก อร่อยครับผม
อินทนนท์ทาวเวอร์นะครับ เป็นเห็ดทอดพริกเกลือนะครับ กรอบอร่อยมากเลยนะครับ นี่ ขนมจีบกุ้งนะครับ
เป็นไงคะพี่กุ้ยหน้าตาเครียดมากเลย
กุ้งเหมือนยังไม่ตายกุ้งดิ้นอยู่
ไหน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 
เต็มคำแล้ว
นี่เป็นเกี๊ยวหน่อไม้ทะเลเมนูใหม่ของร้านนะครับ
ซาลาเปาไส้หมูแดง ค่ะ มาค่ะ
อร่อยครับผม
อร่อยมากค่ะ
ขอแนะนำเมนู signature ของทานตูลู่นะคะ จะเป็นเป็ดปักกิ่งค่ะ ตัวนี้เราจะเอาเนื้อไปทำอีกหนึ่งเมนู ตัวนี้จะเป็นส่วนหนังค่ะลูกค้า ตัวนี้จะมาพร้อมกับเซตตัวทานค่ะ จะได้แป้งถึง2เข่งนะคะ ลูกค้า ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขายดีของร้านด้วยค่ะ วิธีทานขั้นตอนแรกนะคะ คือเริ่มต้นนะคะ ให้หยิบแป้งออกมาก่อนค่ะ1แผ่นค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่งีบเลย โอกาสมาแล้ว โอเคนะครับ
ดูแหละดูออกค่ะ
ขออนุญาตนะครับเพราะผมติดกันใช้มือนะฮะขอโทษครับ นะฮะ
และหลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยหนังเป็ดค่ะ1แผ่น
นี่นะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วผักที่อยู่ตรงกลางค่ะ จะประกอบด้วยแตงกวาต้นหอมแล้วก็พริกค่ะ ลูกค้าสามารถหยิบได้
ใช้มือนะ ขออนุญาตนะ
ค่ะจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มค่ะ จะแนะนำเทคนิคเวลาม้วนนิดนึงค่ะเราจะพับด้านข้างค่ะที่ขวางกับตัวผักอะค่ะพับเข้ามาสองข้างประกบซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ
อื้อหือ
น้ำลายไหลแล้วค่ะ ไม่รอแล้วนะคะ
อร่อยมาก
ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะลูกค้า
เป็นกีตาร์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นเป็ดกีตาร์ค่ะ จะเป็นเนื้อติดหนังค่ะ ลูกค้าจะสามารถทานได้พร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะได้ทั้งหนังแล้วก็เนื้อค่ะ ทานคู่เหมือนกับตัวของเป็ดปักกิ่งเลยค่ะ เป็นเมนูขึ้นชื่อเหมือนกันค่ะแต่นี้มันจะได้ความฉ่ำ เห็นไหมคะว่าจะมีน้ำเป็ดยังออก้มาอยู่ค่ะ
โอ อื้อหือ
เป็นไงคะ
มันฟิน มันมีทั้งเนื้อมีทั้งหนังทีเดียว
ตัวเมนูแรกเมนูแนะนำนะคะ เป็นมองโกเลีย pot A ค่ะ เป็นมองโกเลียแบบซีฟู้ดค่ะ ข้างบนจะเป็นกุ้ง ข้างล่างจะมีตัวปลาหมึกค่ะ มีเป๋าฮื้อค่ะ มีหอยเชลล์ค่ะ สามารถทานได้2แบบค่ะ ทานคู่กับข้าวหรือว่าทานเป็นกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะทานคู่กับบะหมี่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีถึง3ระดับค่ะ มี pot A เป็นตัวที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะ มี pot B ข้างบนจะเป็นเนื้อกบค่ะ ข้างล่างจะเป็นเนื้อไก่มีมองโกเลีย pot C ค่ะ ข้างบนจะเป็นตัวหมั่นโถทอด ข้างล่างจะเป็นเนื้อไก่ค่ะ pot C จะเป็น pot ที่ขายดีค่ะ และเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นเมนูที่เปิดตัวใหม่ค่ะ จะเป็นหมูน้ำค้างค่ะ เป็นเมนูใหม่ เป็นเมนู signature ของร้านค่ะ เปิดกลางปีนี้เลย ต้นเดือนของมิถุนาที่ผ่านมานี้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ตัวแนะนำค่ะ อยากให้ลองชิมค่ะ ขอแนะนำเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นไก่ไม้ไผ่ค่ะ ตัวนี้จะไก่นุ่มค่ะ เนื้อไก่จะร่อนค่ะ จะไม่ติดกระดูกค่ะ ส่วนพริกแกงก็จะเข้มข้นมากค่ะ จะถึงพริกถึงขิงเลย น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมคะ
ไหลแล้วครับ
อีกหนึ่งเมนูนะคะ จะพลาดไม่ได้เลย จะเป็น signature ของร้านเหมือนกันค่ะ จะเป็นหมูซอยเขาหยกค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นเมนูแนะนำค่ะ ลูกค้ามาลูกค้าต้องสั่งค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยค่ะ ตัวนี้เลยเป็นหมูสามชั้นนะคะ
อ๋อครัวคุณต๋อย
ตุ๋นกับผักกาดดองแห้งค่ะ มาพร้อมกับหมั่นโถอีก4ชิ้นค่ะ เป็นสไตล์จีนแคะแท้ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึงตูลูนะคะ
ถ้าไม่สั่งมาไม่ถึงตูลู่นะคะ
ใช่ค่ะ
หมูเขาหยกนะครับ อืม
แล้วตัวนี้เป็นเมนูใหม่ค่ะ ที่ไม่ค่อยจะเห็นกัน จะเป็นบะหมี่ลอยฟ้าชิลีสิงคโปร์ค่ะ ตัวนี้จะประกอบด้วยเนื้อกุ้งนะคะ แล้วก็มีน้ำซอสของชิลีสิงคโปร์ค่ะ เป็นสูตรของเชฟค่ะ เป็นเมนูใหม่ของกลางปีนี้เลยค่ะ กำลังเปิดตัวใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาตักหมี่ลอยฟ้ากันนะครับหมี่ลอยฟ้าน้ำซอสสิงคโปร์นะฮะ คือดูแล้วน่าทานมากๆครับทุกคนมาจัดเลย
ว้าว
สวยงามตามท้องเรื่อง
โอเค
ลองกินดูพี่ว่า
พี่พูดชิมเลยค่ะพี่ฟู
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตชิมนะครับมาชิมเลยครับชิมเลยทุกคนชิมเลยชิมเลย
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยนะฮะ ขอชิมหน่อยนะฮะไม่ไหวแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะ
และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแนะนำเลย จะเป็นไก่เศรษฐีค่ะ ตัวนี้เขาจะเชื่อว่ากินแล้วมั่งคั่งค่ะลูกค้า ตัวนี้ค่ะเนื้อไก่อะค่ะ ข้างในเขาจะยัดไส้ไปด้วยสมุนไพรจีนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะจะทำการห่อใบบัว แล้วก็จะปั้นด้วยดินอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะทำการอบ 2 วันกับอีก 1 คืนค่ะ กว่าที่พี่ฟู่จะได้กินนะคะ
ฮ่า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  เดี๋ยว
ถ้า
ชอบกินหัวไก่อ่ะเดี๋ยวจะหักหัวไก่มากินกัน
ค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ฟู่ทุบด้วยนะคะ ถ้าไม่ทุบนี้พี่ฟู่ก็จะไม่ได้กินนะคะ
มาไปทุบไก่กันดีกว่าแบบปุ๊บ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทุบไก่กันนะฮะ <laughs> อ๋อครั้งแรกนะครับ ครับ แวว
อ๋อพี่ตู้ไม่ได้กินหัวไก่แล้ว
ถ้าไม่บอกไม่คิดว่า
โอเค
นึกถึงตอนเด็กๆเลยค่ะทุบกระปุกออมสิน
<laughs>
ไก่เศรษฐีนะคะข้างในจะเป็นเงิน
ไก่เศรษฐี ถ้ากินแล้วจะมั่งคั่งนะครับ
A few moments later.
ว้าว
โอ้ my god
อันนี้คล้ายๆผ้าคีริ้วห่อทองแน่ๆเลยเนาะใช่ค่ะ
นี่ใบบัวนะครับทุกคนใบบัวใบบัวพี่กา
อุ้ยหอมมากเลยค่ะหอมมาก
หอมจริงเหรอ อ๋อไก่ นี่เลยครับโอ้ย
ว้า ว
อบมา 2,000 ปีนะครับทุกคน
โอเค
สองวันสองวัน
ไม่ใช่
อือหือ มันนุ่มมาก จะละลายอะไรปากอ่ะ
ขนาดนั้นเลยค่ะพี่โก้ต้องชิมละ
จริงๆจริงๆกินแล้วจะรวยทันทีเลยนะ
ต้องชิมแล้วค่ะทุกคน
อยากจะเป็นเศรษฐี อร่อยมากเลยครับมันมีแบบมีหลาย หลายรสชาติอยู่ในนั้นนะฮะเพราะว่ากว่าจะได้มานี่มันนานแล้วก็ต้องใช้เวลานะฮะ
อ๋อ
เออ
สุดยอดสุดยอดกระดูกนี่มันแยกออกมานะฮะ
ภัตตาคารตูลู่ของเราไม่ใช่มีแค่อาหารจีนนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะจะเป็นอาหารไทยเป็นต้มยำกุ้งค่ะ จะตอบโจทย์พี่น้องที่ยังเป็นคนไทยเชื้อสายจีนอีกด้วยค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเมนูค่ะพี่ฟู่แล้วก็พี่ๆ ค่ะ ตอนนี้จะเป็นออเดิร์ฟเมืองค่ะ นอกจากอาหารไทยแล้วเรายังโปรโมทการทานอาหารเหนือค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาอยู่เชียงใหม่ค่ะ จะเป็นออเดิร์ฟเมืองค่ะ ประกอบด้วยน้ำพริกอ่อง หรือว่าน้ำพริกมะเขือเทศ แล้วก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มค่ะ จะมีความหลากหลายค่ะ พี่ฟู่ลองชิมได้นะคะ
โอเคครับ
พี่ๆก็ลองชิมได้ค่ะ
นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าภัตตาคารตูลู่เป็นอาหาร จีน อาหารไทยแล้วก็อาหารเหนือ มาถึงที่นี่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ความรู้สึกว่ามาถึงทางเหนือ เพราะว่าที่นี่มีเมนูที่เป็นออเดิร์ฟเมืองแสดงถึงความเป็นภาคเหนือ ถ้าเรามีเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเมืองไทยมาทานที่นี่เขาก็ได้รับความรู้สึกว่าเขาอยู่ที่เมืองไทย เพราะอย่างต้มยำกุ้งเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่เป็น signature ของประเทศไทยเราเป็นตัวแทนของอาหารไทยเลยเนาะโอเคครับ
ประเทศไทยเป็นชื่อของประเทศเรา ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ
ลุยกันเลย
<laughs> มา
มาค่ะลุยค่ะทุกคน
开始了โอเคมาครับทุกคนมาลุย
3 2 1 action ลุยเลย
ลุย
ลุยลุยลุย
ลุยลุยลุย
บอกเลยนะไม่ใช่อาหารจีนอร่อยอย่างเดียวนะอาหารไทยก็ไม่
ใจกันต่อ
แพ้ที่ใดเลยนะครับ อร่อยจริง
อืม